กลับมาติดตามรับชมสรุปข่าวรอบวันกับ News One Today กันต่อนะครับ ไปติดตามเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นความไม่สงบรายวันกันครับ เริ่มกันที่คนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรยะหานะครับที่จังหวัดยะลา เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่นั้นได้รับบาดเจ็บ 3 ราย แล้วก็มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ 2 รายครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่าเกิดเหตุระเบิดบนถนนสายยะลายะหาบ้านบาตูปูเตะหมู่ที่ 3 ตำบลลิโดงจึงได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบนถนนสายดังกล่าวก็พบรถยนต์ตราโล่ยี่ห้ออีซูซูดีแม็กหมายเลขทะเบียนยหญิงยยักษ์ 9800 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถยนต์ของสถานีตำรวจภูธรยะหา ถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายทั้งคันพลิกคว่ำอยู่กลางถนนห่างไปประมาณ 30 เมตรก็พบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซูดีแม็กสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนบใบไม้มม้า 7817 สงขลาของนายบือราเฮงมะลี ที่ขับตามหลังรถยนต์ของสถานีตำรวจภูธรยะหา ซึ่งในที่เกิดเหตุก็พบสะเก็ดระเบิดชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สายไฟฟ้าที่ลากเข้าไปในป่าข้างทางยาวประมาณ 50 เมตรนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน และจากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง 3 นายก็ได้เดินทางออกจากสถานีตำรวจภูธรยะหา เพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองยะลา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุคนร้ายก็ได้จุดชนวนระเบิดที่บรรจุในถังดับเพลิงน้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัมที่ซุกซ่อนเอาไว้ภายในท่อระบายน้ำจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ส่วนคนร้ายนั้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นแนวร่วม RKK ที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่พยายามก่อเหตุเพื่อสร้างสถานการณ์ ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดก็เป็นนายตำรวจสถานีตำรวจภูธรยะหาจำนวน 3 นายครับ ทราบชื่อก็คือร้อยตำรวจโทมนตรีวิจิตรเวชการ ร้อยตำรวจโทสมภพเพชรมณี และร้อยตำรวจตรีวรวิทย์จันแก้ว ส่วนชาวบ้านที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ 2 รายก็ได้รับบาดเจ็บชื่อนายซาอุดีลาเตะและนางสาวฟาริดะโตอาลีภรรยา บาดเจ็บทั้งหมดก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลที่ศูนย์ยะลาแล้วนะครับ